มันไม่ชอบเสียงประทัด อยู่ไม่ติดเลย อยู่ไม่ติดเลย ต้นไม้แม่พัง ไอ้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 พังหมด ลงมานี่ ลง ลง ลงลงลง ลง ลง ลงมานี่ลง ลงมานี่ลูกมาเนี่ยเดี๋ยวปั้งอีกลูกนึงเดี๋ยวปั้งอีก โอ้ยตายตายตาย เห็นไหมนั่งเฝ้าอยู่นี่จบแล้วครับคนภาคกอดคนนี้อยู่นะคะน้ำตานองหน้าเลยนะคะ โอ้ คนภาคก็อยู่ตรงนี้ค่ะ โอ้ย คนภาคอยู่ไหนอ่ะเอาเจ้าของอยู่ไหนเจ้าของอยู่ตรงนี้ค่ะ น่ะเจ้าของอยู่ตรงนี้ค่ะเจ้าของก็นั่งให้กำลังใจกันอยู่ตรงนี้นะคะ นี่ เจ้าของก็นั่งให้กำลังใจกันอยู่ตรงนี้นะคะกลัวกันทุกตัวเลยตัวแข็งหมดเลยค่ะ พักก่อนพักก่อนเหนื่อยเหนื่อยเขาจุดกันเยอะและเหนื่อยมากแล้ว ไม่ไหวแล้ว ไม่ไหวแล้วเขาจุดกันเยอะจังผมไม่ไหวแล้วผมไม่ไหวจริงๆผมไม่ไหวจริงๆ ตรงนี้เหลือชุดใหญ่นะคะข้างบ้านนะ พวงยาวเลยนะคะ ตอนนี้ที่นั่งเป็นกำลังใจกันก็เพราะว่า มีชุดใหญ่อยู่ข้างบ้านนะคะ เดี๋ยวเขาจะเริ่มจุดกันแล้วนะคะ ข้างบ้านเขา จะเริ่มจุดแล้วนะคะ ก็เลยมานั่งให้กำลังใจพวกนี้กัน เดี๋ยวช็อกค่ะเดี๋ยวช็อก ไม่ชอบให้เพื่อนหมาด้วยกันผ่านหน้าบ้าน เดี๋ยวมันจะกัดกล่องไอ้นี่กระจุยกระจายหมดเลยนะคะ มีอะไรมันจะกัดหมดเลยค่ะ กัดหมดทุกอย่างเลยนะคะ อยากได้กล่อง มาให้หมา กัดระบายความเครียด <laughs> ระบายความแค้น กัดหมดทุกใบนั่นแหละค่ะ ดูสภาพสิคะ สายยงสายยางมีอะไรเหลือแต่มอเตอร์ไซค์นี่มันยังกัดไม่ได้ นี่ไม่รู้วันไหนมันกัดมอเตอร์ไซค์นี่ เจ้าของอยู่ไหน เจ้าของอยู่ตรงนี้ค่ะ น่ะ เจ้าของอยู่ตรงนี้ค่ะ เจ้าของก็นั่งให้กำลังใจกันอยู่ตรงนี้นะคะ